สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกันในบทที่หนึ่งนะคะ เรื่องหรมและครนนะคะ วันนี้คุณครูจะให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับตัวประกอบของจำนวนนับ มาดูกันนะคะว่าตัวประกอบของจำนวนนับเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นคุณครูอยากให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ตามที่คุณครูกำหนดดังต่อไปนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่านักเรียนจะต้องเตรียมอะไรกันบ้าง อย่างแรกที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะก็คือ กระดาษตารางนะคะ อาจจะเป็นสมุดก็ได้ หรือนักเรียนอาจจะวาดขึ้นมาเองก็ได้นะคะ โดยนักเรียนตีตารางเป็นช่องช่องละขนาดหนึ่งตารางเซนติเมตรนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเตรียมดินสอสีนะคะ เราจะใช้ดินสอสีด้วย แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ มาดูกันค่ะว่าคุณครูให้นักเรียนเอาทั้งหมดมาทำอะไรนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนวาดรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดสิบสองตารางหน่วยนะคะ มาดูกันว่านักเรียนจะวาดกันได้กี่แบบนะคะ ในขณะที่นักเรียนทำการวาดนะคะ ให้นักเรียนหยุดคลิปของคุณครูไว้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราก็กลับมาเฉลยกันค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะขออาสาสมัครนะคะ ในการตอบคำถามด้วยนะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะทำกันเสร็จแล้ว มาดูกันค่ะแบบที่หนึ่งใครจะมานำเสนอให้คุณครูดูได้บ้างคะ เด็กชายขุนค่ะ เด็กชายขุนวาดรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดสิบสองตารางหน่วยเป็นรูปแบบไหนคะ แบบมีหนึ่งแถวแถวละสิบสองช่องขนาดหนึ่งคูณสิบสองใช่ไหมคะ ในภาพเลยนะคะ หนึ่งแถวแถวละสิบสองช่องนะคะ แบบที่สองค่ะ ใครจะมาวาดให้คุณครูดูได้บ้างคะ เด็กหญิงแก้วตาค่ะ วาดเลยค่ะ ของหนูเป็นแบบไหนคะ มีสองแถวแถวละหกช่อง ขนาดสองคูณหกใช่ค่ะ ในภาพเลยนะคะ มีสองแถวแถวละหกช่อง มีอีกไหมคะ แบบที่สามค่ะ ใครจะมาเป็นคนวาดให้คุณครูได้บ้างคะ เด็กชายต้นกล้าค่ะ มีสามแถวแถวละสี่ช่อง ขนาดสามคูณสี่เป็นแบบไหนคะ ไหนลองวาดให้คุณครูดูหน่อย อ๋อ ใช่ค่ะ มีสามแถวใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม แถวละสี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก่งมากเลยค่ะ คนต่อไปค่ะ ใครจะเป็นคนวาดให้คุณครูได้บ้างคะ แบบที่สี่ค่ะ เด็กหญิงใบบัวค่ะ วาดแบบไหนคะ แบบที่สี่ มีสี่แถว แถวละสามช่อง ขนาดสี่คูณสาม เป็น เป็นยังไงคะ ไหนลองวาดให้ดูหน่อยค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ มีสี่แถวใช่ไหมคะ ลองนับดูได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ละแถวมีกี่ช่องคะ สามช่องใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม เก่งมากค่ะ เด็กหญิงใบบัว มีอีกไหมคะ ใครจะเป็นคนวาดให้คุณครูได้อีกคะ เด็กหญิงออมสินค่ะ ว่ายังไงคะ ของเด็กหญิงออมสินวาดได้แบบไหนคะ แบบนี้เหรอคะ แบบนี้นี่มีกี่แถวกี่ช่องคะเนี่ย มีหกแถว แถวละสองช่อง ขนาดหกคูณสอง หมดหรือยังคะนักเรียน ยังไม่หมดใช่ไหมคะ เด็กหญิงใบบัวบอกว่ายังไม่หมดค่ะ มีอีกใช่ไหมคะ แบบไหนคะ สิบสองแถว แถวละหนึ่งช่อง ขนาดสิบสองคูณหนึ่ง เป็นแบบไหนคะ ขอดูหน่อยค่ะ อ๋อค่ะ มีหนึ่ง มีสิ มีสอง สิบสองแถวใช่ไหมคะ แถวละหนึ่งช่อง เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนมาช่วยคุณครูหาหน่อยสิคะว่ามีจำนวนนับสองจำนวนใดบ้างที่นำมาคูณกันแล้วได้ผลคูณเท่ากับสิบสอง จากกิจกรรมเมื่อกี้ใช่ไหมคะที่นักเรียนได้วาดรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดสิบสองตารางหน่วย นักเรียนสามารถเอามาตอบได้ไหมคะ มีใครอาสาจะตอบให้คุณครูได้บ้างคะ เด็กชายขุนค่ะ เด็กชายขุนตอบว่าไงคะ มีหนึ่งคูณสิบสองเท่ากับสิบสอง สองคูณหกเท่ากับสิบสอง สามคูณสี่เท่ากับสิบสอง สี่คูณสามเท่ากับสิบสอง หกคูณสองเท่ากับสิบสอง สิบสองคูณหนึ่งเท่ากับสิบสอง ต่อไป นักเรียนมาดูกันนะคะว่าจำนวนนับที่เรานำมาคูณกันแล้วได้ผลคูณเท่ากับสิบสองเนี่ยมีทั้งหมดกี่จำนวนคะ มีใครจะตอบคุณครูได้บ้างคะ เด็กหญิงออมสินค่ะบอกว่ามีทั้งหมดหกจำนวนประกอบไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และสิบสอง ครบไหมคะ ครบค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์การคูณที่เด็กชายขุนเขียนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เราสามารถใช้ความสัมพันธ์การคูณการหารเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์การหารได้ไหมคะ ได้ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ มาดูกันค่ะ นักเรียนเขียนได้อย่างไรบ้างคะ เด็กหญิงออมสินบอกว่า หนึ่งคูณสิบสอง เท่ากับสิบสอง เขียนในอยู่ในรูปการหารได้เป็น สิบสอง หารด้วยหนึ่ง เท่ากับสิบสอง มีใครเขียนได้อีกไหมคะ เด็กหญิงแก้วตาค่ะ สองคูณหก เท่ากับสิบสอง เขียนได้เป็น สิบสอง หารด้วยสอง เท่ากับหก เก่งมากเลยค่ะ เด็กชายขุนค่ะ สามคูณสี่ เท่ากับสิบสอง สิบสอง หารด้วยสาม เท่ากับสี่ เด็กหญิงใบบัวค่ะสี่คูณสามเท่ากับสิบสอง สิบสองหารด้วยสี่เท่ากับสามเก่งมากเลยค่ะ เด็กชายต้นกล้าค่ะหกคูณสองเท่ากับสิบสอง สิบสองหารด้วยหกเท่ากับสิบสองหมดหรือยังคะ ยังไม่หมดใช่ไหมคะเด็กหญิงใบบัวบอกว่ายังมีสิบสองคูณหนึ่งเท่ากับสิบสองเขียนได้เขียนอยู่ในรูปประโยคสัญลักษณ์การหารได้เป็นสิบสองหารด้วยสิบสองเท่ากับหนึ่งนักเรียนสังเกตอะไรไหมคะ ในประโยคสัญลักษณ์การหารมีเศษไหมคะ ไม่มีเศษเลยใช่ไหมคะหารลงตัวหมดทุกจำนวนเลยใช่ไหมคะ พี่นกฮูกมาค่ะพี่นกฮูกกำลังจะบอกอะไรกับเราอะคะ พี่นกฮูกบอกเราว่าจำนวนนับที่หารสิบสองได้ลงตัวเราเรียกจำนวนนับเหล่านั้นว่าเป็นตัวประกอบของสิบสอง อ๋อจำนวนที่นำไปหารสิบสองลงตัวใช่ไหมคะที่เราที่เด็กๆนำมาให้คุณครูดูตอนนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ หก และสิบสองเป็นตัวประกอบของสิบสองขอบคุณค่ะพี่นกฮูกและขอบคุณเด็กๆด้วยนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนช่วยกันหาตัวประกอบของหกค่ะ เราจะหาได้อย่างไรคะมีใครบอกคุณครูได้บ้างนะคะ เด็กหญิงใบบัวค่ะหายังไงคะ หาจำนวนนับสองจำนวนที่นำมาคูณกันแล้วได้ผลคูณเท่ากับหกเก่งมากเลยค่ะและจำนวนนับสองจำนวนที่ นำมาคูณกันแล้วได้ผลคูณเท่ากับหกคือจำนวนใดบ้างคะ ใช่ค่ะเด็กชายต้นกล้าเก่งมากเลยค่ะมีหนึ่งคูณหกเท่ากับหก สองคูณสามเท่ากับหก สามคูณสองเท่ากับหก หกคูณหนึ่งเท่ากับหกแล้วทำทำอย่างไรต่อคะ อ๋อใช้ความสัมพันธ์การคูณการหารใช่ไหมคะจากประโยคการคูณสามารถเขียนอยู่ในรูปของประโยคการหารได้ว่า เด็กหญิงออมสินบอกว่ายังไงนะคะ หกหารด้วยหนึ่งเท่ากับหก หกหารด้วยสองเท่ากับสาม หกหารด้วยสามเท่ากับสอง หกหารด้วยหกเท่ากับหนึ่ง ทุกจำนวนหารลงตัวไหมคะ หารลงตัวเก่งมากเลยค่ะ พี่นกฮูกมาบอกอะไรกับเราอะคะ พี่นกฮูกบอกว่าให้เราอะสังเกตดูหนึ่ง สอง สาม และหกเมื่อนำไปหารหกปรากฏว่าหารลงตัวใช่ไหมคะดังนั้นหนึ่ง สอง สามและหกเป็นตัวประกอบของหกนักเรียนหาได้หรือยังคะตัวประกอบของหก เก่งมากเลยค่ะหาได้แล้ว ต่อไปเรามาตอบคำถามของคุณครูกันดีกว่านะคะคุณครูถามว่าตัวประกอบของสิบสองหมายถึงจำนวนใดนักเรียนว่าหมายถึงจำนวนใดคะมีใครตอบได้บ้างคะ คุณตอบว่าหมายถึงจำนวนนับที่หารสิบสองได้ลงตัวเก่งมากเลยค่ะ คุณครูถามว่าตัวประกอบของหกหมายถึงจำนวนใดคะ มีใครจะตอบคุณครูได้บ้างคะ ต้นกล้าค่ะ ต้นกล้าตอบว่าจำนวนนับคือจำนวนนับที่หารหกได้ลงตัวใช่ไหมคะ อ่า พี่นกฮูกมาสรุปให้เราแล้วค่ะ พี่นกฮูกบอกว่าตัวประกอบของจำนวนนับใดหมายถึงจำนวนนับที่ หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว เอ๊ะ คุณครูอยากรู้จังเลยว่าตัวประกอบของสิบห้าคือจำนวนใดคะ ใครจะตอบได้บ้างนะ ใช่ค่ะ ก็คือจำนวนนับที่นำไปหารสิบห้าได้ลงตัวใช่ไหมคะ เก่งมากเลย ค่ะ มาถึงตรงนี้คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะเข้าใจเรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับแล้ว คุณครูอยากให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมนะคะ ในหนังสือเรียนหน้าเจ็ดนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามข้อหนึ่งใหญ่นะคะ ตอบคำถามมีสี่ข้อย่อยนะคะ และทำข้อสองใหญ่นะคะ ให้นักเรียนหาตัวประกอบของจำนวนที่กำหนดให้นะคะ มีหกข้อย่อยนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนค่อยดูเฉลยที่คุณครูเฉลยไว้ในเพจนี้นะคะ ค่ะ มาถึงตรงนี้พี่นกฮูกจะมาบอกเราว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ ตัวประกอบของจำนวนนับใดก็หมายถึงจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวค่ะ แล้วก็การหาตัวประกอบของจำนวนนับอาจทำได้โดยหาจำนวนนับที่นำมาคูณกันแล้วได้ผลคูณเท่ากับจำนวนนับนั้น หรือหาจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจแล้วสำหรับเรื่องตัวประกอบของจำนวนนับนะคะ หากนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถกลับไปดูคลิปนี้ย้อนหลังอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ทำแบบฝึกหัด ในหนังสือเรียนได้นะคะสำหรับวันนี้ แค่อ่าคุณครูก็ต้องลาเด็กๆไปเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ